1สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพรีวิวนำเสนอสินค้าจากทาง Best Conveyor Center นะครับ คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัวตลับลูกปืนตุ๊กตาตระกูล UCT แต่เป็นแบบพลาสติกนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ นี่เลยครับผมตัวตลับลูกปืนตุ๊กตาตระกูล UCT วัสดุ เสื้อจะเป็นพลาสติกนะครับผมซึ่งตัวนี้ครับก็จะเหมือนตัวสแตนเลสนะครับที่ว่ามันก็จะมีรูให้เติมนี่ครับ จระบีแล้วนะครับเวลาใช้ไปสักระยะหนึ่งลูกปืนเกิด ติดหรือฝืดครับก็เติมจระบีได้ทางตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับหน้าตามัน นี่ครับตัวลูกปืนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ หมุนตรงนี้นะครับ เรียกมีฝาปิด ลูกปืนนะครับตะลูกปืนแล้วก็ นี่ครับก็ตัวยึดต่างๆนะครับก็แล้วแต่การออกแบบนะครับว่าจะไปยึดกับอะไรนะครับผมซึ่ง หากใครที่กำลังมองหาตัว เตาลูกปืนตุ๊กตาตระกูล UCT นะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line อีเมลเบอร์โทร และเว็บไซต์ของเรา Best Conveyor Center ครับติดต่อเข้ามาได้ครับผมก็จะมีฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำนะครับผมนะสนใจทักทายเข้ามาได้นะครับผมตามคอนแทคที่บอกไปเลยนะครับ เช่นเคยครับก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกร ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ